สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Week วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า รถซีดานขนาดเล็กที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูหรูหรา สปอร์ตและมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น มาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ภายในห้องโดยสารและราคาวางจำหน่าย เริ่มจากภายนอกกันก่อน Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าแบบ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้วัสดุแบบโครเมียมดำเงาให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างมากขึ้น และมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติกันชนหน้ามีการออกแบบให้มีช่องดักลมที่ใหญ่ขึ้นเพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมช่วยให้รถดูมีมิติมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นด้านท้ายของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตยิ่งขึ้น กันชนหลังมีการออกแบบให้ดูลงตัวมากขึ้นและมาพร้อมกับ diffuser เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ในส่วนของสมรรถนะ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในตลาดระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงขณะเข้าโค้ง Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ ได้แก่ Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ที่แตกต่างกัน ภายในห้องโดยสารของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้น วัสดุภายในใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูง และในรุ่นท็อปจะมาพร้อมเบาะหนังแท้ที่ให้สัมผัสนุ่มสบายเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด แปดถึงเก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bose ช่วยให้การเดินทางเพลิดเพลินมากขึ้น แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างละเอียด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้สะดวกยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยเพิ่มความสบายในทุกที่นั่ง Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Safety Shield ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การเข้าจอดในพื้นที่แคบทำได้ง่ายขึ้น สำหรับราคานั้น Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า มีหลายรุ่นให้เลือกโดยราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถซีดานที่มีความประหยัดน้ำมันและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ขับขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันและมีฟีเจอร์ครบครัน Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Auto Week เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆได้ทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ฉันได้อัปเดตสคริปต์รีวิว Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย คำตามที่คุณต้องการแล้วหากต้องการปรับแก้หรือเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติม แจ้งมาได้เลยครับ